เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 24 พฤศจิกายน 2566 คลิปนี้เราจะมาดูแผนการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลังจากที่ธ.ก.ส.อนุมัติแล้วนะคะ เงินค่าบริหารจัดการข้าว เริ่มโอนจ่ายวันแรก 28 พฤศจิกายนนี้ โดยจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกดเปิดงานนะคะ พร้อมกันนี้จ่ายทีเดียว 5 วันรวดนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook พรรคเพื่อไทยนะคะ โดยได้โพสต์อัปเดตว่าธ.ก.ส.เตรียมจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 66/67 วงเงิน 54,336 ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไปนะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการธ.ก.ส.โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการธ.ก.ส.ได้เห็นชอบให้ธ.ก.ส.ขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้และสภาพคล่องในการใช้จ่ายรวมถึงพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น 1. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.เตรียมจ่ายโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 66/67 วงเงิน 54,336 ล้านบาท ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีการผลิต 66/67 เป้าหมายเกษตรกรที่จะได้รับประโยชน์จำนวน 4.68 ล้านครัวเรือน 2 แผนการโอนเงินส่งถึงมือเกษตรกรเป็นรายภูมิภาคนะคะ แบ่งเป็น 5 รอบตั้งแต่ 28 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านบริการ BAAC Connect ทาง LINE BAAC Family นะคะ 3 โดยนายฉัตรชัยสิริไรผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้แจ้งว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะกรรมการธ.ก.ส.โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการธ.ก.ส.เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนได้เห็นชอบให้ธ.ก.ส.ขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้และสภาพคล่องในการใช้จ่ายรวมถึงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น 4 ในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวรัฐบาลได้มอบนโยบายในการจัดทำมาตรการคู่ขนานนะคะ เพื่อดูแลและรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกแบบครบวงจรอีก 2 มาตรการ ซึ่งได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ 4.1 สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีผลิต 66/67 วงเงินรวม 34,000 ล้านบาท เพื่อเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายให้เกษตรกร มีเงินทุนหมุนเวียนชะลอการขายข้าว โดยไม่ต้องเร่งขายข้าวเปลือก ในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากและราคาตกต่ำ โดยรัฐบาลรับภาระในการชำระดอกเบี้ยแทนเกษตรกร และธ.ก.ส.ยังพร้อมสนับสนุนค่าฝากและเก็บรักษาคุณภาพข้าวเปลือก ให้เกษตรกรอีก 1,500 บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรเก็บข้าวเองจะได้รับ 1,500 บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรฝากข้าวกับสถาบันเกษตรกร เกษตรกรจะได้รับ 500 บาทต่อตัน และสถาบันจะได้รับ 1,000 บาทต่อตัน สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อย สามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีได้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ และ 4.2 สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต 2566/67 วงเงิน 10,000 ล้านบาทนะคะ โดยสหกรณ์การเกษตร ชุมนุมสหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน และศูนย์ข้าวชุมชน ที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิก และเกษตรกรทั่วไป โดยสถาบันชำระดอกเบี้ยเพียง1% ต่อปี ส่วนที่เหลือรัฐบาลรับภาระชำระแทนนะคะธ.ก.ส.อนุมัติแล้วนะคะ เงินค่าบริหารจัดการข้าวจ่ายให้กับชาวนาไร่ละ 1,000 บาท เริ่มจาก 28 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป อัปเดต 24 พฤศจิกายน 2566